สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงแบบแรนดอมนะคะ เป็นการสุ่มดวงเนาะหัวข้อนะคะเป็นเรื่องทั่วไปเนาะของคนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้นะคะ ในช่วง 7 วันนี้นะ นับจากวันที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรนะ มีเรื่องอะไร ที่คุณควรจะต้องรู้นะคะ บอกก่อนว่าการอ่านไพ่เป็นแบบสุ่มนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ใครนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ แนะนำว่าฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของคนที่เป็นเจ้าของดวงนี้ก่อนนะคะ ว่ามีความตรงกันกับคุณหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่า energy ฟังแล้วมัน ใช่คุณนะคะ ก็ไปต่อเนาะ เราจะไปกันอย่างช้าๆนะคะ คลิปนี้ไพ่ที่ได้ energy ของคนที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอนี้ 3 ดาบ 4 ไม้เท้า แล้วก็ judgment นะคะ ไพ่3ใบนี้บ่งบอกอะไรนะ 3 ดาบใบแรกมาเลยเนี่ย บอกว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ย น่าจะมีเรื่องที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจเศร้าใจนะคะ มาก เป็นเรื่องที่แบบบางคนอกหัก เลิกลานะคะ บางคนแต่งงานแล้วนะ แล้วก็ มีเหตุให้ต้องเลิกกันจากกันนะคะ แต่ไพ่เนี่ยไม่ได้บอกว่าเหตุผลที่คุณต้องอกหักนี่มันคือเรื่องอะไรนะ หรือบางคนบางท่านยังไม่ทันได้แต่งงานเลย หรือสาเหตุของความเจ็บปวดนะคะ มาจาก เรื่องของการแต่งงาน พิธีมงคลต่างๆนะ เนี่ยมันเป็นสาเหตุให้คุณผิดหวังนะคะ หรืออยากแต่งกับคนที่คุณหมายปอง แต่ไม่ได้แต่งก็ได้ ทีนี้ ไพ่ใบที่3เป็นไพ่ Judgment เนาะ ไพ่ Judgment ใบนี้เนี่ย มันให้ฟีลแบบว่า สิ่งเก่าๆ หรืออะไรเดิมๆที่คุณเคยมีมันหวนกลับมา อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เคยแบบ แต่งงานมีครอบครัวแล้ว แล้วเลิกกันไปในเคสแรกๆที่แม่หมอพูดถึงเนี่ย วนกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ได้นะคะ หรือกับกรณีที่2ไม่ได้แต่งหรอกนะคะ แต่ว่าเขาไปแต่งกับอีกคน อยู่ดีๆเขาวนกลับมาคนคนนี้นะคะ หรือไม่นะ หรือไม่นะคะ ไอ้คนที่อยู่ในเรื่องราวเหล่านี้แหละนะคะ มันวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะ อันนี้ energy ของคนที่เป็นเจ้าของดวงนี้นะคะทีนี้ มาเปิดไพ่ต่อนะ ว่าในช่วง 7 วันนี้นะคะ คุณจะเจอ เรื่องอะไร ขอเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญนะ ใบแรก Hangman นะคะ Knight of Wands นะ Ten of Pentacles นะคะ โอเค มีเรื่องต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องที่ ให้คุณต้องคิด เกี่ยวกับ ความมั่นคงของครอบครัว บางคนบางท่านเนี่ย จำเป็นที่ต้องเดินทางในช่วงนี้เพื่อไปแก้ปัญหา หรือไปช่วยคนที่ เป็นครอบครัว คนผู้เป็นที่รักอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะมีการ ไปพูดคุยแบ่งสรรปันส่วนมรดกทรัพย์สินก็ได้เนาะ เพราะว่ามันมีไพ่ Ten of Pentacles ขึ้นมา ไพ่เหรียญเนี่ย มันบ่งบอกถึงทรัพย์สมบัติเงินทองก็ได้นะคะ มรดกนะคะ บ้านที่ดินอสังหา เนาะ แล้วทีเนี้ยไพ่ Queen of Swords นะคะ โอเค ไพ่ตัวนี้เนี่ย สำหรับแม่หมออะ แม่หมอรู้สึกว่ามันให้ฟีล ของการแบบว่าจัดการปัญหาให้มันเด็ดขาด ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย คุณก็อาจจะคิดไม่ตก มีความแบบจะทำยังไง จะเอายังไงดีกับปัญหาเหล่านี้ คือ มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เพิ่งเกิดนะ มันเกิดมานานแล้ว แล้ววันนี้หมายถึงช่วงนี้ที่คุณเจอคลิปนะคะ มันถึงเวลาที่คุณจำเป็นที่ต้อง active action บางสิ่งบางอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาให้มันจบ โดยเร็วนะคะ ทีนี้ แล้วคุณควรที่จะวางตัวยังไง ควรที่จะจัดการปัญหานี้ยังไงนะคะ ขอคำแนะนำหน่อย 8ถ้วยนะคะ 8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางเนาะ บางคนเนี่ยไม่ได้อยากไปหรอกนะ แต่จำใจต้องไป จำใจที่จะต้องไปเคลียร์ปัญหา จำใจที่ต้องทำนะคะ ได้ต่อ จริงๆ มีคนที่จะต้องถูกโยกย้าย มีคนที่ต้อง ถูกคัดออกนะ ไพ่5ดาบ บอกเลยว่า feeling ของไพ่2ใบนี้ มันจำเป็นที่ต้องสูญเสียนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้อยากที่จะเสียไป คือเราสู้เต็มที่แล้วอะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของคุณ แล้วก็ไพ่อยากจะแนะนำว่าบางครั้งในการถอยออกมาเพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อะ มันอาจจะดีกว่าการที่จะทนฝืน ทนสู้ต่อนะคะ ในเกมนี้เนาะ โอเค 8เหรียญนะคะ ถ้าไพ่ใบนี้มาก็คงอยากจะแนะนำว่า สิ่งที่คุณเคยทำมา การดำรงชีวิต การเป็นตัวตนของคุณ มันดีอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณดำรงสิ่งที่มันดีอยู่แล้วต่อไปเรื่อยๆ คือไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน นิสัย พฤติกรรมทัศนคติแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่น่ารักคนนึงเป็นคนขยันนะคะ เป็นคนขยันทำงาน แล้วก็น่าจะมีงานอดิเรกหรืองานฝีมือบางอย่างที่คุณถนัดและคุณชอบ คุณมีความสุขที่คุณได้ทำเนาะ ขอให้ทำสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ความดีต่างๆที่คุณเคยทำมาแล้วเนี่ย ก็ให้ทำต่อไป อย่าท้อใจนะคะ ไม่ใช่ว่ามาฟังคลิปแม่หมอแล้วรู้สึกว่า เอ้ย ทำไม เรายิ่งท้ออะไรอย่างเงี้ย แม่หมอไม่อยากให้รู้สึกแบบนั้นนะคะ ในดีมีเสีย ในเสียก็จะมีดี เพราะฉะนั้น ที่มีคลิปวันนี้ ที่มีข้อความในวันนี้ถึงคุณ แม่หมอเชื่อว่ามันมีทริค มันมีสัญญาณ มันมีข้อความที่อยากจะส่งถึงคุณอย่างแน่นอนนะคะ และสิ่งนั้นจะเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณแน่ๆนะมาดูต่อว่าแล้วพอที่จะ บอกได้ไหมว่าเหตุการณ์เนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหน โอเค สุดท้ายแล้วนะคะ ได้ไพ่Nine of Cups เนาะ The Star นะคะ แล้วก็ Page of Swords เนาะ เด็กถือดาบ คือ ต่อให้เราจะรู้สึกว่าไม่มั่นใจ ในผลลัพธ์ ไม่มั่นใจในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นว่ามันจะดีกับเราจริงๆ แต่ว่าในความไม่มั่นใจนั้นนะคะ ขอให้คุณสบายใจ เนี่ยนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกขอบคุณเหตุการณ์นี้ แม่หมอมีความรู้สึกว่าไพ่อยากจะบอกแบบนั้น ต่อให้คุณจะฟีลแบบ มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ฉันหวังก็ตาม นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ในอนาคตหลังจากที่คุณผ่านเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้ พอจะบอกได้ไหมว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เขาบอกว่ามันเป็นการเดินทางนะ 7 ดาบ น่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวก็ได้นะคะ ปัญหาที่มันสำคัญกับคุณน่ะ ทุกคนมันมีแขนง มันมีเครือข่าย มันมีอะไรที่เชื่อมโยงกันเต็มไปหมด บางคนปัญหาเรื่องงาน บางคนปัญหาเรื่องสังคม เรื่องบุคคล เรื่องครอบครัวนะคะ แล้วมันมีการอาจจะ เกิดการโกง เกิดการไม่ซื่อสัตย์กันเกิดขึ้น ตัวนี้ เพราะฉะนั้นในช่วง 7 วันนี้ที่คุณมาเจอคลิปนี้ เขาบอกว่าคุณจำเป็นที่ต้องเดินทาง เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเอาภาระหน้าที่ต่างๆ หรือเอาอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่คุณเคยแบกเอาไว้เนี่ย ลงนะคะ ก็ไม่อยากไปก็ต้องไป ไม่อยากเคลียร์ต้องเคลียร์นะคะ มันถึงเวลาแล้ว สำหรับ เพื่อนๆที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หย่อนสติ๊กเกอร์คอมเมนต์นะคะ แทนค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ <laughs> จะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาก่อน บ๊ายบาย